ครับคุณผู้ชมครับไปดูประเด็นร้อนในเรื่องของฟุตบอลชายเอเชียนเกมกันหน่อยที่ตกรอบแรกนะครับล่าสุดเนี่ยมีคนไปสัมภาษณ์ท่านนายกบิ๊กอ๊อดนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าจะเอายังไงกันดี <laughs> กับกับผลงานที่ออกมาแบบนี้
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามีหลายฝ่ายเนี่ยหลายกระแสเรียกร้องนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ล่าสุดทางบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยยังไม่ตัดสินอนาคตของโค้ชโย่ง
ครับ ฮะ ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าทางสมาคมเองแล้วก็ทางนายกเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสินใจว่าจะปลดโค้ชหรือว่าเอาโค้ชคนไหนเข้ามาเป็นโค้ชในการทำทีมแต่ละชุดนะครับเพราะว่าทางสมาคมเนี่ยเขาบอกว่ามีหน้าที่ในการ
ครับ อืม ใช่
support
ใช่ถูกต้อง
ในเรื่องต่างๆเท่านั้นให้กับทีมฟุตบอลนะครับ
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองในมุมกลับกันเนี่ยถ้าเกิดสมาคมบอกว่าไม่มีอำนาจในการปลดโค้ช
อืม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 
และมีหน้าที่ในการ support ทีมอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่า
ใช่ฮะ
เขาวางแผนยังไงจึงทำให้ทีมชุดนี้เนี่ย
ถูก <laughs> ครับ
ล้มเหลวตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับตั้งแต่การตกรอบแรกในการชิงแชมป์เอเชีย
อืม ครับ อืม
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแบบไม่เป็นท่าเลยนะครับแล้วพอมาถึงเอเชียนเกมก็ยังคงชุดเดิมๆจากเมื่อต้นปีในชิงแชมป์เอเชียเป็นแกนหลักแล้วก็มาพลาดท่าล้มเหลวหนักกว่าเดิมในเอเชียนเกมอีกนะครับก็ต้องมาย้อนดูตัวเองเหมือนกันนะครับสำหรับสมาคมว่า
อืมใช่ฮะ อืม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  ครับ อืมอืม
มีการ support ผิดพลาดยังไงวางแผนยังไงและจะแก้ไขยังไง
อืม ใช่
นะครับตรงนี้คือจุดสำคัญของสมาคมมากกว่าว่าจะ
อืมอืม
วางแผนยังไงต่อไปนะครับส่วนอนาคตของโค้ชโย่งเนี่ยทางบิ๊กอ๊อดบอกว่าจะเรียกเข้ามาคุยพร้อมกับโค้ชเฮงว่าเกิดอะไรขึ้นและน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องติดตามรอดูกันต่อไป
อืม ใช่ ใช่ ใช่ครับในส่วนของกระแสโซเชียลนะพี่เบียร์ครับก็ก็โดนโจมตีเหมือนกันแต่บิ๊กอ๊อดบอกว่าณวันนี้ยังไม่อิงตามกระแสก็คือยังไม่ปลดหรอกต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดกันก่อนอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ อือหือ อือหือ ครับ ก็เหมือนกับสมาคมชอบพูดอะไรที่ขัดกับ
ใช่
ความรู้สึกหรือว่าขัดกับคำตอบของตัวเองเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดยังจำกันได้โค้ชหนุ่ย
ครับ ฮะ อืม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 
เฉลิมพุทธสง่าพลที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นกุนซือของทีม
ฮะ
สิบเก้า ปีทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องที่เมียนมาผลงานไม่ดีกระแสแฟนบอลกระแสสังคมเนี่ยถากโถมต่อว่าโค้ช
ใช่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  อืม
หนุ่ยเป็นอย่างมากทำให้สมาคมเนี่ยตัดสินใจปลดเลย
ครับ อืม
นะครับแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยกระแสสังคมกระแสโซเชียลก็วิจารณ์การทำงานของโค้ชโค้ชโย่งหนักเหมือนกัน
อืมอืม อืม
แต่ทางสมาคมเองก็บอกว่าไม่ได้ตามกระแสก็ค่อนข้างที่จะขัดกันเหมือนกันการทำงานของสมาคมนะครับ
ยื้อ ใช่ อืมอืมอืม ครับก็รอดูว่าจะลงเอยยังไงครับกับผลงานที่มันล้มเหลวจริงๆแล้วก็แฟนบอลเนี่ยตอนนี้รับไม่ได้ด้วยครับ